มาค่ะ FC มาเด้อมาขาเบิ่งเด้อ
ค่ะ FC มาดูนะคะ
เอาเอาเอา
เอาไปล้อมถุงอ่ะเอาไปดิ
ว่ามันก็ซักเท่านั้นคันแป้งเย็นน่ะ
ไม่เห็นเลยอัน
กลัว
แป้งบ่เย็น
บ่เห็น อีแก้มเรียนหมดแล้ว
ฉันจะแบบ กูวะ
มา
เดี๋ยว
อ่าเห็ด
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมี
กูเหรอ
อย่าพึ่งนะคะ
มีแป้งเล็กน้อยบ่
บ่มี
อ้าวเขาหนีแล้ว
แปรงแคร์
มันก็สิบ่เย็นคักแท้บ่
ขออนุญาตนะคะ ความเย็นจงผุดเลขออกมา
ใส่แล้วใส่แล้วตัวใดมันห่วยคือหลายแท้บัดนี้
นี่ไง
อ้าว
อุ้ยมีคู่กัน
นี่อีกตัวนี่
โอ้โห
หลายปานนั้นสีน้ำทางเขาบ่ได้ให้ได้หรอกสูโพดหลาย
ใช่ล่ะ ตัวนี้ตัวนี้จำได้
อยู่ด้วยกันเลยครับ
ตัวนี้
ตัวใหญ่ๆนี่จำได้จำได้
เอิร์ธตัวนั้นลูกตัวที่ใหญ่ที่สุด
อันไหนคือตัวใหญ่
อุทัยเทวี
แต่มึงมากกว่า
อืม
นี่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 ตัวนี้ ตัวใหญ่ๆนี่
โอ้ยทำไมมันต้องตัวใหญ่ อันไหนคือตัวใหญ่
นี่
ตัวที่ปีนอยู่ใช่ไหม
เนี่ยตัวใหญ่ ใหญ่กว่าเพื่อน
จับหงายอย่ากรีดนะคะ
เออ
โอ้ยโอ้ย
อ่าให้น้องเอิร์ธช่วยจับนะคะ
เอาเอาจับจับจับ
ก็จับแล้วหงาย
อย่าอย่าอย่าเฮ็ดก้นมันขืนมันสิเหี่ยวใส่
เอาจับค่ะ อ่ะ
อย่าเฮ็ด
ค่ะอย่างนี้
อย่าหลายคนแล้ว
อืม
ก็ยืนอยู่มุมเดียวกันที่ล่ะ
นี่นะคะ อุ้ยเป็นเลขขึ้นเลยค่ะ ยังไม่ได้ใส่แป้งเลยเนาะนี่คะ
แสงทอง
เห็นไหมคะเลขอุทัยเทวีเนาะ
แสงทอง
แป้งบ้านท่าอยู่เดี๋ยวก่อน
ยังไม่ได้ทานะคะ
เอาเอาเอา
เอาแป้งเย็นอย่าไปใส่เขานะ shower เขาแสบ
แหม
มันบ่มีเลยแป้งบ่เย็น
ก็บ่ต้องใส่บ่ต้องเอาก็ได้มั้ง
บุ้ยเลขขึ้นบักไงเลย
อุ้ยเลขชัด อุ้ยเลขชัดมาก
เหรอ จริงเหรอ
เห็นไหมคะ
อยู่ท้อง
เออใช่ใช่เห็นท้องกับตรงสีข้างค่ะ
คนจับก็จับตรงนี้นี่
จับขาลงด้วยอย่าเพิ่งค่ะ
จับที่จับไงไง
จับดีๆค่ะ
มันจะเหี่ยวใส่นะคะ
จับข้างข้างล่างมัน
จับเลยค่ะ
ดึบเอ
ขอเลขนะคะ
อ
เอออย่างนั้นนะคะ
อย่าไปจับซื้อปากมันติล่ะมันบ่เห็นเลขนี่อยู่
เอาอย่างนี้ออกจับหลังไง จับเอวจับ
เจ้าเอา
เออ
เอว
โอ้ย
มันอยู่ตรงทาง
เจ้าเอาเอากับของเจ้างุ่ม
จับเอว
เออ นั่น
ทำไม
เอาแป้งมาทาบู๊
ใส่ละเลขสู้หูก็เห็น
ยเลขเจ็ดเพ้อเวอร์เลย
อ
ใส่
พี่น้
ืม
ละเลขนะ
องเอ้ยบ้านนี้
นั่นล่ะเรียกเจ้าเจ็ดเจ็ดอ่ะ
เห็นบ่หันอยู่ข้างดำๆมันแหม
ค่ะเห็นค่ะ
ใส่คือบ่เห็น
หลายตัวอยู่ เขาเห็นกากซากอยู่ เขาบ่เห็นน้ำหมูเนาะ
ตา เออ
ล่าสุดถุงบังท้องค่ะ
ตาบ่ดี
เอ
ตอนนี้
อ
ถุงบังท้องเห็นตัวเลขอะค่ะ
ออกออกออกมาร้องออกออกมาอย่าจับอย่างนั้นก็จับเอวไว้แต่หลังให้มันหงาย
โอ้จักอยู่ใส่ดอกเว้ย
เออ ให้มันหงายโอ๊ย
จับบ่เป็นเด้
จับอย่างเงี้ยจับอย่างเงี้ย ให้มันหงาย
จับยังไง
เอามา
จับอย่างงี้
อืม
จับเอวอ่ะ จับหลัง
กุบ
ไป เออนั่นแหละหงาย
เอ อ นี่นี่เพิ่นมาให้โชคตัวนี้ อุทัยเทวี
อืม
นั่นเห็นบ่บาดนี้เลข
กูต้องไปเอาแว่นซะแล้วแว่นกูอยู่ไสล่ะสูอืม
นั่นเห็นบ่
อืม
เป็นตัวไหนล่ะค่ะเบ้าสู้ฟังเลยค่ะ เอาสิบืนไปใส่เนาะ
โอ้ยน้องเอิร์ดเอ้ย
จับไง
ไม่ทันใจ
โอ้ยชัดๆค่ะ
มันไม่ทันใจ
ถ้าเป็นภาษาอีสานเขาเรียกว่าเมืองเกิ้งนะคะ
กูบ่เห็นนะคือกูบ่ได้ทั้งกู
มาหนูถือให้
เห็นบ่
ปล่อยปล่อยปล่อย เห็นไหมคะ FC นี่นะคะ เลขนางอุทัยเทวีค่
ไม่เห็นดอก
เอานี่มาใส่ให้แหน่
ะ น้าน้อยยกท้องขึ้นนิดนึงค่ะ มองไม่เห็นเพราะว่าเงาบังค่ะ
ไปดูทำไมท้องตรงใต้คาง เห็นไหมใต้คาง
ทั้งตัวค่ะ ทั้งตัวค่ะ
เออ
อุ้ยเป็นเลขเลยค่ะ
เออเอาแป้งมาทา
ไม่มีมีแต่แป้งเย็นนะคะเขาจะร้อนนะ
แป้งเย็นก็มาทานิดหน่อยทาตรงคาง
อ่ะโอเคโอเคเอาเอาแป้งเย็นมาทาตรงคางลูก
เอ็นเจ้ามันมันคงเงินอยากออกดีละ
ระวังโดนตาโอ้โห พี่เอ๋ขออนุญาตนะคะ
เอามาอีกทาเยอะ
อืมได้ไหมคะ เห็นเลขไหม น้องออมอย่าจี้กล้องไปใกล้ขนาดนั้นแม่ถ่ายไม่ได้ อืม
ๆเอาเห็นบ่บะนี่
เห็นค่ะแล้วนี่ก็เห็นค่ะ
ชัดบ่ชัดบ่
ชัดค่ะ
เบิ่งเอาเด้ออยู่ท้องก็มีเด้อค่ะพี่น้อง FC ทั้งหลายมาเบิ่งนำกันเพิ่นมาให้โชคแล้วนี่อุทัยเทวี
ขอไปก่อนเด้อ
เห็นบ่เอาผู้ใดเห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะงวดสิมานี่ละสามสี่มื้อนี่ก็ออกแล้วในอยู่ใต้ท้องเพิ่นเลขหาแม่นบ่หาน่ะชัดบ่
ใช่ หนูก็เห็นเลขห้าค่ะ ชัดๆเลย
แล้วอยู่ใต้ข้างเลยบัดนี้ เห็นบ่
หนูมองเห็นแปดค่ะ เขี่ยใส่เลขตัวเองนะ
ก็แล้วแต่ผู้สิเห็นเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ ตาไผตามันค่ะ
เอาแป้งทาอยู่บ่
ถ้าอยู่
โอ้ยเขาก็แสบแล้วเนาะ
จังวะนี่เห็นบ่หัน
อือหือ อือหือ
อือ
นั่นแหม่อยู่ใต้ท้องหั่นน่ะอืมจังไดค่อยบ่เห็นเลขกาจาอยู่หั่นแหม่นั่น
อืม
อยู่พุ่งก็มี
ดูไม่เป็น หนูดูไม่เป็น ไปดีกว่า
มันก็ได้ธรรมชาตินั่นล่ะ
เพราะหนูดูไม่เป็นได้ลบเข้าใจด้วย
มันก็สิเป็นคือเลขนี่ตัว มันเป็นเลข
อันนี้ของเรา
เคยเห็นเคยเห็นเดียวหนึ่งเลขสิบสี่อยู่ข้าง
จะเฮ็ด ต้องเฮ็ดนำ
เลขสิบสี่อยู่ข้างสัตว์ป่านนั้น
ออกบ่บัด
ออกเลขหุ้น
นั่นละออกคือเก่าละปาดเลขอีหยังเนาะบัดพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งซอยกันเด้อไล่กาจะ
อ่ะน้องออมจับ
ผู้ตาดีเบิ่งเวลา
ถ่ายให้กัน
เพราะตาบ่ดี
ตาดีๆเห็นบ่
มักมีความ
ไหน
เห็นบ่
อืม
โอ้คันบ่เห็นก็สิเอาตัวใหม่เด้อซั่น
เด้อ
เนี่ยเสื้ออะไรตัวเนี่ย
เห็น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 นะน้อยเห็นค่ะ
ให้ตัวไม้เอาตัวเก่าเวลาไป
อืม
ได้ตัวได้ก็เอา
ออมจะไทยกูก็เห็นแม่ไม่เห็นหรอก
แต่มันยังมีคิว
มันเงี้ยวแล้วไง
อีหยังนี่นะเอาซะนะ
ปล่อยเขามา
ไปซะตัวนี้ส่งสิออกอยู่เพิ่นห้องออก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 แล้ว
แปดค่ะแปดเห็นเนี่ยแปดเต็มเต็มเลย
ตรงท้อง
อือหือ
เห็นได้ตัวนี้
ปล่อยนั่น
เออแต่หัว
เอาลองอีก
คือ
จักตัวบ้างดูมาเทียมันนั่นได้อันตัวละ
อ่ะไปค่ะ
ปล่อยเขาอะ
ได้ค่ะ
ต้องให้เขาไปลอกนะกูจะไปพัดกะเพรา
โอ้โห
ไล่ปันน่ะ
อุ้ยนี่ยิ่งชัดเลยนะน้อย
เหรอ
ค่ะ
อันนี้อะชัด
ชัดมาก
โอ้ยเลขหาไม่บอกอะ
ยาขวด
ตัวเต็มเต็มๆเลยเลขนี้เลยนะน้อย
เออ อันนี้เลย
นะเออ ตัวนี้เต็มเต็มๆค่ะเห็นเป็นเลขห้านะคะ
เอาบอกเอ บอก FC นะที่ไหนเห็นตัวใดค่ะ
เลขห้านี่ชัดมากค่ะ
เออตัวนี้ออกแน่เห็น
แอดมองเป็นเลขห้าแปดนะคะ
อันนี้เห็นอยู่
ไหมมันร้องออกออกออกข้างเอาออกตัวนี้
ทั้งทั้งทั้งสามตัวนะคะเห็นเป็น
ตัวนี้แน่นอน
อ่า
ห้าแปดทั้งสามตัวเลย
อืม
อ่า ถ้าชอบก็ตามเนาะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
เอาชัดบ่ค่ะ
ชัดไหมคะ ชัดไหมคะ เห็นเหมือนแอดเห็นไหมคะ
เอาบ่ชัดก็เฮ็ดมาไกลๆเด้อ
ค่ะ ขอโชคนะคะ จากอุทัยเทวีค่ะ
เลนตาเต็งเปรต
ไหนไหนไหนขอ
นี่นะคะ ชัดขนาดนี้ถ้าไม่เห็นก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงเนาะแล้วแต่คนมีโชคเนาะ
เราไปให้ยายหน่อย
มีโชคมีดวงก็รับทรัพย์กันไปค่ะ
แค่ ยายก็ได้ยายก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอนิดนึงตัวนี้แหละจะ
นี่ยาย
ค่ะ
ออก มันบอกอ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 อก
ดูเมื่อกี้เลขแปดตรงนี้เลย ตรงท้องเลย
นี่ก็มี
วางวางไว้ก่อน
มีทั้งสองเลข
เวลาเอากล้องไปก็
วางไว้ก่อน
stop ไว้
วางไว้ก่อน
stop แล้วเดี๋ยวน้อย
วิ่งเรียกแก้วไป
นะ
เขา stop
วิ่งแก้วไป
เอาถ่ายให้หน่อยถ่ายถ่ายเลขใกล้ๆ
ไหนล่ะไม่ไม่อย่างก็ไล่กระจายแต่ของกู
เบาๆเบาๆ
ชัดแล้วนะเมื่อกี้ถ้าจะซูมเข้ารูขุมขน
เนี่ยคือคือข่อยเลย
ถ่ายถ่ายแคปถ่ายอันนี้ไว้ ถ่ายตัวเลขอะ
เป็นขั้วแล้วอาบน้ำด้วย
อื้อหือไม่ชัดเลยทีนี้แม่บัง
บ่เห็น ไฟมันบ่สว่าง
กลาง ค่อยๆ
กูถ่ายบ่ได้ดอกกูบ่เห็น
เพียรเอาแฟลชมาเปิดให้แม่อูดิ
เอาดูกันชัดๆค่ะ
ชัดๆเลยนะคะอันนี้เลขเด่นๆมาค่ะโอ้โห
เงา
ชัดๆเลยค่ะ
เรียกก่อนแค่เดียว
เวลาเราไปลงมันจะนั่นนี่
ทำให้แล้ว
อย่าถือแบบนั้นกล้อง
หนูเหรอ
ให้มันเป็นอย่างนี้อย่างเดียว
โอเคค่ะ
อืม
โอเค ชัดเลยนะคะ หุยอันนี้เห็นเป็นเลขชัดเลยค่ะ อยากแคปหน้าจอมากเลยอะ
สี่หมื่นกว่าของไอ้นั่นบ่ทันถึงว่านกับมือสองกับสาม
แคป
ขุดตรงรูปกล้อง
เอาคันเห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
แคปได้เลยเหรอ
ใช่
แคปพร้อมถ่ายวิดีโอนะคะ
ใช่
ของข่อยสอง
จำไม่ได้หรอก
ลูกยกมือขึ้นนิดนึงแม่ขอถ่ายใกล้ๆหน่อยลูก เอาหลบหลบอย่าบังเงา
ว่านจะไหนคอยโปรดเจ้ากินข้างไหนไปตาม
บังออมบังแม่โอเค โอ้
เงียบไปครับ
ชัดค่ะ สามตัวตรงๆเลยนะคะ
อืมอ้าวอุทัยเทวีให้โชคค่ะ
โอ้โห เห็นเหมือนแอดไหมคะ
เนี่ยมา
อืม โอเค
ครับ
อันนี้ก็ถ่าย
ไปที่คนปั่นบนเตา.
แหวนทองคำไปเฮ็ดมันกระดุดมือตัว
เอา
มาหอดเฮือนมันจะมาล้างมือ
โอเค
เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยค่ะ
เออ ถ้างั้นก็จะ
ปล่อยเนาะ
ถ้าเสร็จแล้วก็จะปล่อย
แล้วสิเฮียอยู่ใส่
ขอบคุณค่ะ
บู๊ยอีหลี
เนาะสามตัวเลยนะ
ว่าไป
หนูเห็นสามตัว
มึงไง
ค่ะ
แต่ใครดีอยู่ดีมันก็แหนนนี่
เลขขึ้นหลาย
อือหือ อือหือ ชัดๆเลยค่ะ
อืม
โอ้ยบ่ได้
ออมบังแม่ลูกแสง
หา
โอเค นั่นแหละนั่นแหละ
เอาวันนี้แอดก็สิปล่อยแล้วเด้อค่ะ
บ่ได้บ่
เดี๋ยวนะคะน้าน้อยเดี๋ยวขอแคปหน่อยค่ะ
อ้อยเพิ่นไปหาอยู่หากิน
ตัวใหญ่แถว
หนูขอแคปไปก่อนค่ะน้าน้อย อีกรอบหนึ่ง
อืมเก็บบ่ได้เขาเก็บไปซื้อเยอะหมด
อืมมันเลขห้ากลับหัวใช่ไหม
แม่เห็นเลขห้าเลขแปดลูก
อืมหนูเห็นเลขห้าเลขแปด
นะ
มาหา
สามห้าแปดหรือศูนย์ห้าแปดนี่แหละค่ะ ลองดูค่ะ
สามหรือว่าสามเนี่ยตรงเนี้ย
อ่ะ
โอเค
โอเคไหม
โอเค
โอเคค่ะ
เอออ้าว
ขอบคุณค่ะ